พี่คิวคะ ของที่พี่คิวสั่งได้แล้วนะคะ พี่คิว ตอนนี้พลอยขอเปลี่ยนเคสโทรศัพท์อันนึงได้ไหมคะ พอดีว่าอันเก่ามันใกล้พังแล้วค่ะ
มันเปลืองไหม ซื้ออะไรนักหนา แต่ซื้อของใช้ในบ้านก็รีบซื้อ พี่มีธุระ
อ้าวแล้วพี่คิวไม่เข้าไปช่วยกันเหรอคะ
ไม่เห็นเหรอว่าพี่คุยธุระอยู่เนี่ย แต่รีบซื้อก็เข้าไปซื้อ พี่รออยู่นี่แหละ บอกทุกอย่าง โอ้ อะไรขนาดนั้นนะ
พี่คิวคะ ช่วยพลอยถือของหน่อยสิคะ
พี่ว่างไหม เห็นไหมว่ามือพี่ไม่ว่าง
สามีของฉัน นับวันยิ่งเย็นชาขึ้นทุกที เขามักจะเอาเปรียบฉันอยู่เสมอ พี่คิวคะ พี่คิวช่วยไปเปลี่ยนก๊อกน้ำกับหลอดไฟในห้องครัวให้หน่อยได้ไหมคะ ไม่งั้นพลอยทำอาหารไม่ได้เลยอะ
โอ้ยพลอย พี่ไม่มีเวลาเพื่อนพี่รออยู่เนี่ย พลอยก็เปลี่ยนเองสิ ไม่มีปัญญาทำหรือไง หัดทำเองซะบ้าง ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยอะ
สวัสดีครับ พอดีผมเป็นเพื่อนบ้านใหม่นะครับ ถ้ามีอะไรให้ช่วยเรียกผมได้ตลอดเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมยินดีช่วย
ใช้ได้แล้วค่ะ ใช้ได้ทางก๊อกน้ำแล้วก็ไฟเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าคราวหน้ามีอะไรให้ผมช่วยอีกแล้วก็เรียกผมได้ตลอดเลยนะ ผมว่างให้คุณได้เสมอ
ขอบคุณมากจริงๆนะคะ ถ้าไม่ได้คุณเนี่ย วันนี้ฉันคงไม่ได้ทำอาหารแน่เลยค่ะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เชิญค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่คิวคะ พี่คิวว่าพลอยทาลิปสีนี้ดีไหมคะ
ดี แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้เนี่ย ไม่ต้องทา มันเปลือง
อ้าวคุณ คุณกำลังจะไปไหนอะ
อ๋อ ฉันจะไปกาดฝรั่งอะค่ะ
เออ ผมก็กำลังจะไปกับฝรั่งเหมือนกัน ไปด้วยกันไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ อยู่แค่นี้เอง เดี๋ยวฉันเดินไป
โอ้ไปด้วยกันก็ได้ทางเดียวกัน
ก็ได้ค่ะ
งั้นไปกันครับ
ขอบคุณนะคะ คุณรู้ไหม ฉันไม่ได้สบายใจแบบนี้มานานมากๆแล้วอะ
ทำไมอะ
ไม่รู้สิ ฉันคิดว่า ฉันอยู่กับเขาฉันไม่มีความสุขเลยอะ แต่พอได้ออกมาแบบเนี้ยมันรู้สึกสบายใจที่สุด แบบไม่เคยเป็นมาก่อนอะ
แล้วเขาทำให้อึดอัดขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่รู้อะ บอกไม่ถูกเหมือนกันอะ
นั่นไปกินไอติมกัน
จริงเหรอ ไปดิ
ไอติมไหมครับ
ให้ฉันเหรอ
เผื่อจะช่วยอารมณ์ดีขึ้น
ขอบคุณนะ อืมไม่เคยได้กินอะไรแบบนี้เลยอ่ะ อร่อยอ่ะ
เอาอีกอันไหม
จริงเหรอ ฉันไม่เกรงใจแล้วนะ
เอาเลย
เห็นไหม อร่อยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าให้กินแค่คำเดียวนะ เพราะว่าฉันเหมา
เชิญเลยครับคุณผู้หญิง
จริงๆ ฉันรู้สึกเกรงใจมากเลยอะ แต่ก็ขอบคุณมากนะที่อุตส่าห์พามา แถมเดินเป็นเพื่อนอีก
ไม่เป็นไรผมยินดีนะ ไป ขึ้นรถเลย
พลอยไปไหนมา
ก็ ไปซื้อของให้พี่คิวมาไงคะ
จะอะไรก็ช่างพลอย ตอนนี้พี่หิวข้าวมากพลอยรีบไปทำกับข้าวให้พี่กินอยู่นี้ เร็วๆสิ โอ้
นี่นางพลอยทำไมมาสายขนาดนี้ฮะฉันนึกว่าแกจะไม่มาซะแล้ว
พอดีว่าพี่คิวเขาติดงานด่วนอะเลยมาช้านิดหน่อยเอง
อืมอ่ามามาเช็คกันชุนกับฉันก่อน จ้า งั้นแก กับพี่คิวก็ตามสบายเลยนะ เดี๋ยวฉันขอไปรับแขกตรงนู้นก่อนงานดีมากเลยไม่ไหวแล้วตรงนี้ก็ดีนะตามสบายนะจ๊ะรูปหล่อ บายจ้า
รีบไปดิ พี่คิวคะ เพลงนี้เป็นเพลงที่ใช้ในงานแต่งเราอะพลอยว่า เราไปเต้นด้วยกันสักหน่อยไหม
ไม่อ่ะพลอย พี่ไม่ชอบ พี่มีธุระต้องคุยต่ออีก
ทำไม พี่เอาแต่เล่นโทรศัพท์อะคะ ไม่สนใจพลอยเลยอะ
ก็พี่บอกว่าพี่งานเยอะไงพลอย จะอะไรกันนักหนาพี่วะ ฮะ พี่ไปห้องน้ำยังสบายใจกว่าอีก
วาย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 มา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 จ้า ตรงนี้นะจ๊ะ อยู่ตรงนี้ก่อน
เอาคุณ
อ้าวคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอะไรกันเหรอขอเอาด้วยคนดิเอา แน่ อย่าบอกนะว่าพวกเธอสองคนรู้จักกันนะ อืม งั้นเดี๋ยวฉันขอไปจีบผู้ชายตรงนู้นก่อน เพราะมาใหม่อีกแล้วก็เด็ดมาก เดี๋ยวมานะจ๊ะ
รีบไปเลย
ตามสบายนะจ๊ะหนุ่ม
นี่ คุณก็มางานนี้ด้วยเหรอ
ใช่สิก็ผมเป็นเพื่อนกับกอฟฟี่เขาอะ บังเอิญจังเลยนะครับ
ใช่ บังเอิญมากอะ
เอ่อ ตรงนู้นเพลงกำลังสนุกเลยอะให้เกียรติไปเต้นกับผมสักเพลงนะ
ได้ดิ
เฮ้ย มึงเป็นใครวะ
แล้วไม่ทำงี้วะ
โอ๊ยพี่คิว
ทำไมวะ
ฉันว่าคุณกลับไปก่อนเถอะ พี่คิวใจเย็น
มองหน้า มองหน้า พลอย มันเป็นใคร ทำไมต้องจับมือถือแข็งขนาดนี้ด้วย แล้วถ้าพี่มาไม่ทันเนี่ย จะจูบกันเลยใช่ไหม
มันไม่ใช่แบบนั้นนะพี่คิว เขาก็แค่เห็นว่าเพลงมันสนุกอ่ะ ก็เลยมาชวนพลอยเต้นแค่นั้นเอง
แล้วถ้าพี่ไปทำแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่น ไปจับไม้จับมือกับผู้หญิงคนอื่นล่ะ มันก็ได้ใช่ไหมฮะ
พี่คิว ตั้งแต่พลอยแต่งงานกับพี่มาเนี่ย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง พลอยซื่อสัตย์กับพี่มาตลอด แต่วันนี้เนี่ย พลอยทนไม่ไหวแล้วอะ
ทำไมพลอย
พลอยไม่อยากทนอยู่กับผู้ชายเห็นแก่ตัวแบบพี่อีกแล้ว เรื่องเล็กๆน้อยๆ พี่ก็ไม่เคยใส่ใจเลย แล้วพลอยก็ไม่เคยได้รับความรักจากพี่เลย เราเลิกกันเถอะ พี่คิว
พลอย พลอย พลอย
เย้ นี่ คุณมองอะไรเนี่ย
ก็ ผมกลัวคุณจะหิวน้ำอ่ะ อยากกินน้ำไหม
อืม งั้นไปกินน้ำกันไหม
ไปสิไป
อุ๊ย
เออเป็นเป็นอะไรหรือเปล่า
รองเท้ามันน่าจะกัดอ่ะ
ไหนเดี๋ยวผมดูให้ ดีขึ้นไหม
อืม
ไปนั่นคุณไปนั่งพักนี่กัน
โอ๊ย
ปกติคุณไม่ได้ใส่คู่นี้เหรอ
อืม ไม่ค่อยได้ไปไหนอ่ะ
แล้วมันเดินเที่ยวทั้งวันแบบนี้จะไม่เหนื่อยเหรอ
แต่ก็สนุกดีนะ ชอบ
สวยมาก หนึ่งสองสาม แชะแชะโอ้
ถ่ายบ้างไหม
เอาสิ
อืม ฉันแค่อยากอยู่กับคนที่เห็นคุณค่าฉัน รักฉัน และไม่เอาเปรียบฉัน และไม่ว่าฉันจะอยู่ในสถานการณ์ไหน หันหลังกลับมา ฉันก็จะเจอเขาอยู่เสมอ
พลอย
ยังคงตามหา คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ที่จะรักฉันจริงสักคนโอ้ โอ้โอ้ จะมีไหม ก็รอมาแสนนานให้เป็นเธอจะได้ไหม ต่อจากนี้และทั้งหัวใจจะมีเธอฉันจะมีแต่เธอ oh baby แค่ใครสักคน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็แฟนพี่อะทำจานแตกพลอยได้แผลเลยเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ ทำไมเธอไม่ระวังเลยอ่ะ
ขอโทษค่ะคุณแม่ หนูไม่ระวังเองอ่ะ เดี๋ยวออกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูเก็บเองค่ะ
พลอย เดี๋ยวพลอยไปทำแผลก่อนนะ เดี๋ยวตรงนี้พี่จัดการเอง มุก
ไม่ต้อง ออกไปจากที่นี่ ออกไปจากตรงนี้เลยทุกคนนั่นแหละ ออกไป เดี๋ยวฉันจัดการของฉันเอง
มุกไป
พลอย กินกุ้งสิลูก แม่รู้ว่าหนูชอบกุ้งนะ แม่ก็เลยซื้อมา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำให้นะคะ
กับข้าวอร่อยไหมลูก
อร่อยครับแม่
อร่อย เออ กินเยอะๆเลยลูก นี่กุ้งนี่สดมากเลยนะ
ใช่แม่อร่อยมาก แม่ เย็นนี้หนูอยากกินโจ๊กอะ
อืม ได้สิลูก เดี๋ยวแม่จัดการให้ มุก เดี๋ยววันนี้ไปซื้อของเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ
ได้ค่ะแม่
ทั้งหมด เก้าสิบ บาทครับ สแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ มีเงินสดค่ะ
งั้นก็พอดีเลยครับ สิบ บาทไม่ต้องทอน หยิบอะไรก็ได้ครับ
แต่ว่า
หยิบอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฉันเอาอันนี้
นี่ป้าแค่เงินสิบบาทอะจะหยิบของแพงเลยใช่ไหม แบบนี้ร้านผมก็เจ๊งอะดิ เอามานี่
เอาคืนมานี่ ก็ไหนบอกเองว่าหยิบอะไรก็ได้ในร้าน ฉันเลือกอันเนี้ย
ผมหมายถึงหยิบอะไรก็ได้ที่สิบบาท ไม่ใช่ของแพงแบบนี้ มนุษย์ป้าจริงๆ
นี่อาติ จะมาทำแบบนี้กับลูกสาวฉันไม่ได้นะ ซื้อของราคาเก้าสิบก็คือเก้าสิบสิ จะมายัดเยียดให้ซื้อเพิ่มอีกสิบบาทได้ยังไง งั้นทอนมาเลยสิบบาท
เออ
แม่คะ หนูซื้อนมถั่วเหลืองมาค่ะ แม่อยากกินไหม
อืม
งั้นเดี๋ยวหนูเอามาให้นะคะ
แม่ครับ มุกเขาโตมากับพ่อของเขาแค่สองคนนะครับแม่ ผมอยากให้แม่ทำดีกับมุกหน่อยนะครับ มีคนบอกผมเยอะเลยนะครับแม่ว่าคนที่โตมาแค่กับพ่อจะไม่เหมือนกับคนอื่น อืม
แม่รู้จ้ะ คิวไม่ต้องห่วงนะ แม่จะช่วยเติมเต็มให้มุกเอง แม่จะเป็นแม่เขาเอง ลูกไม่ต้องห่วงอะไรเลย
ขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับ ผมก็คิดว่าแม่ไม่ชอบมุกซะอีกอ่ะ ก็ตอนที่กินข้าวบนโต๊ะอาหารแม่หยิบ
เอา
จาน
ก็วันนั้นคิวบอกแม่เองไม่ใช่หรอ ว่ามุกอะแพ้กุ้ง แม่เลยไม่ยอมให้มุกกิน อุ๊ย คิว
ครับ
กุ้งนี่น่ากินจังเลยอะ เดี๋ยวเย็นนี้ แม่ทำหน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งให้มุกกินดีไหม
แต่ว่ามุกเขาแพ้กุ้งนะครับแม่
หรอ เออจริงด้วยสิ งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวกุ้งเนี้ยแม่เอาไปทำให้พลอยกินแล้วกัน ส่วนของมุกเดี๋ยวแม่หาอย่างอื่นให้กิน
ครับแม่ครับ แม่ผมนี่ดีที่สุดในโลกเลยครับ แม่ครับ มุกเขาเป็นคนที่อ่อนไหว เราสองคนต้องเอาใจใส่เขามากๆเลยนะครับ
อืม ได้ ต่อไปเนี้ยแม่จะดูแลเอง
ขอบคุณครับแม่
เอ้า มุก เป็นไรอะลูก แค่ไปเอานมถั่วเหลืองร้องไห้ทำไมอะ
หนูขอบคุณแม่มากเลยนะคะ ที่ทำเพื่อหนูขนาดนี้อะ
ไม่เป็นไรเลยลูก ก็มุกอะ จะมาอยู่กับคิว จะมาอยู่บ้านแม่ เราก็เหมือนครอบครัวเดียวกัน จะไม่คิดอะไรมาก เนาะ มา มาให้แม่กอดทีนึง
เฮ้ย
ทำตัวปกติดิอย่ามีพิรุธ
อะไรอะแล้วแล้วแล้วให้ทำยังไงอะ
ก็ต้องอย่ากลัวดิทำตัวปกติทำตามพี่บอก พี่อยู่ด้วยไม่ต้องกลัวหรอก
เออจะจะพยายาม เฮ้ย จะไปไหน
โอ้ยหมิวตกใจหมดเลย พี่ก็จะไปเช็คเจ้าของร้านไง คุณครับผมมีเรื่องอยากจะสอบถามหน่อยฮะ คุณครับ เอ่อ คุณครับไม่ทราบว่าเสื้อตัวนี้ มันมีไซส์ L หรือเปล่าครับพอดีว่าผมจะให้แฟนผมลองใส่ดูนะครับ หลับอยู่จริงๆด้วยอะ
พี่ ถ้าอย่างนั้นนะเราเราเราปลุกเขาขึ้นมาไหมเราปลุกเขาขึ้นมาจ่ายตังค์ไหมอย่างนี้รู้สึกไม่ดีเลยอะขอ
นี่หมิวจะบ้าเหรอฮะ หมิวไม่ต้องกลัวหรอกนะ พี่รับรองเพราะพี่มีใบ cer รับรองการขโมยของ
แต่ถ้าเขาตื่นขึ้นมาพี่
โอ้หมิว ดูดิ นอนกลนซะขนาดนี้ ไม่ตื่นหรอก
อืม ก็ได้
การที่เราจะเป็นขโมยระดับหนึ่งได้ เราต้องมีชั้นเชิง
ยังไงอะ
เราต้องเดินย่อง มิวเคยเห็นในหนังป่ะ ทำตามพี่
อืม
เนี่ยโอกาสดีแล้ว อยากได้อะไรอ่ะหมิวหยิบมาเลย
เขาจะไม่ตื่นขึ้นมาแน่เหรอพี่
โอ้โห นอนกลนขนาดนี้พี่ว่าไม่ตื่นง่ายๆหรอกถ้าหมิวอยากได้เลยหยิบเลย ไปสิ ดูดีดูดี
โอเค
เดี๋ยว เป็นไงบ้าง เริ่มคุ้นมือขึ้นยัง
คุณละคุณละ สนุกดีอะพี่
ครั้งแรก ได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าเยี่ยมมากเลย
พี่ เจ้าของร้านมันจะไม่ตื่นขึ้นมาจริงๆใช่ไหมอะ
โอ้ยมิว มิวก็ดูดิ นอนกลนเป็นหมูซะขนาดนั้นน่ะ ไม่ตื่นหรอก อยากได้อะไร หยิบมาให้หมดเลย เนี่ยแหละจังหวะดีแล้วไปดิไปดิ
ชุดสีแดงนี่สวยสวย
สวัสดีค่ะ ซื้อเสื้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณว่าตัวนี้เป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะ
อ๋อ
อ๋อใช่ครับเสื้อตัวเนี้ยดูเหมาะกับคุณมากเลยนะครับ
พอดีว่าจะซื้อไปฝากพี่สาวอะค่ะ พี่ชอบใส่แนวนี้
อ๋อ ครับ
ว่าแต่พวกคุณ เป็นแฟนกันเหรอคะ
อ๋อ
เออ
ใช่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 
อ๋อใช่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 
ก็ว่าหน้าเหมือนกันเลยอะ
เออ มีคนทักอยู่บ่อยๆอะค่ะว่าเราหน้าเหมือนกัน
<laughs>
งั้นเดี๋ยวฉันเอาตรงนี้เลยค่ะ คิดเงินเลยก็ได้ค่ะ
ที่รัก ไปคิดเงินให้ลูกค้าดิ
ฉันเนี่ยนะ
เออคุณคิดให้ฉันก็ได้มั้งคะ แฟนคุณกำลังจัดของอยู่เลยอะแป๊บเดียวเอง
<laughs> นั่นสินะจัดของอยู่ <laughs> ได้ครับถ้างั้น เชิญทางนี้เลยฮะ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
เออ
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อย ครับห้าร้อย
ห้าร้อย
ค่ะ
ถูกมากเลยนะคะเนี่ย <laughs> ไว้เดี๋ยวแนะนำเพื่อนให้มาซื้อนะคะ
ครับ
พอดีเลย นี่ค่ะ
ครับ
พวกคุณสองคนนี้เหมาะสมกันมากเลยนะคะเนี่ย
<laughs> ใครก็ว่าอย่างนั้นครับ
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
ได้เลยครับ
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใครเหรอคะ
โอ้ <laughs> เขาเป็นพี่สาวผมเองนะครับ
ใช่ค่ะพี่สาวพวกเราเอง
อ๋อ คงเหนื่อยน่าดูเลยนะคะเนี่ย หลับปุ๋ยใช่
เออใช่ค่ะเขาเขาเหนื่อยมากเลยอะค่ะเราก็เลยไม่อยากกวนเขา
<laughs> ใช่ครับ
พี่สาวพวกคุณนี้โชคดีมากเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ
<laughs> นิดหน่อยครับ
งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
เออ <laughs> แล้วไม่มีถุงใส่เสื้อผ้าเหรอคะ
ถุงถุงเออ อ๋อพอดีว่าถุงทางร้านเราหมดพอดีเลยครับ
แล้วไม้แขวนนะคะ
<laughs> ไม้แขวนที่คุณลูกค้าเอาไปได้เลยครับ ผมยกให้
พวกคุณนี่ใจดีมากเลยอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
งั้นขอตัวก่อนค่ะ
ครับ ไว้มาใหม่นะ
อ้อ แล้วร้านนี้เปิดวันไหนบ้างเหรอคะ
ร้านเปิดวัน อ๋อร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์อะครับคือพวกเราสองคนจะอยู่เฝ้าร้านตลอดเลยนะครับ
โอเคค่ะ งั้นไว้เจอกันใหม่นะคะ
ครับ
ขอตัวก่อนค่ะ
ค่ะ
ไว้ไว้มาใหม่นะครับ
ค่ะ
ถามเยอะเนาะ
ถามอะไรนักหนาวะเนี่ย
หมิว
อ๋อ อะไร อะไร
พี่คิดอะไรออกเลย
คิดอะไรได้ อะไรล่ะ
เงินนี่ เราจะรวยกันแล้ว
โอ้ พี่
โคตรเยอะเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> เห็นไหม พี่ฉลาด เราจะรวยกันแล้ว เออคือคือผมไม่ได้ตั้งใจขโมยของในร้านนะเออคือเงินผมก็ไม่ได้เอาไปครับผมเอาคืนให้หมดแล้วนะครับ เอาวางที่เดิมเลยครับ
เอาที่ไปด้วย
คืนหมดเลยครับ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะพวกเราไม่ได้ตั้งใจค่ะไม่ได้ขโมยอะไรไปเลยนะคะไม่ได้ขโมยอะไรไปเลยพวกเราไม่ได้ขโมยอะไรไปเลยนะคะอย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะ
ขอโทษที่เราคือผมไม่ได้ตั้งใจอย่าแจ้งตำรวจเลยนะครับ ขอโทษครับ ไปดิ ไม่ได้ขโมยอะไรไป
ขอโทษนะขอโทษค่ะอย่าไม่ได้
ใช่ครับพวกผมเป็นแค่คนกระจอกอ่ะขอโทษครับไปไปดิ
ไม่ได้ทำอะไรกันเลยไป
ไปดิ